เออสวัสดี ครับ สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาที่น่ารักกันทุกท่าน กันด้วย
แต่ว่าเน็ตหนูเร็วอยู่นะ
เออวันนี้อยู่ช่อง โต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 โปโป
เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวก็ปัญหาว่าหนูกะหนูเล่นเน็ตแล้ว เล่นเบอร์อะไรนะ ไม่ได้ดู แต่ว่าให้ลงแรงนะเบื่อ
เออไม่ต้องถามหรอกเนี่ยมันเสียงอะไรมันคือเสียงโทรทัศน์ โอ้ยถามเองได้กันนะชอบแบบนี้ไง ช่างช้าจังเลยฮะ เมื่อสามปีก่อนโคโรตาแล้วที่ไม่ มาตดกันทุกคนปุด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  เออไม่ต้องถามหรอก วันนี้ผมจะมาอวดอะไร นี่คือเสื้อที่ผมใส่อยู่ ผมลืมอวดนี้เลยลืมไปเลย นี่ไงเสื้อ แล้ววันนี้ผมจะเล่นตายแล้วเกิดใหม่ก็คือ อีสปายครับอีสปาย ชาระวังหน่อย โคเคนมาแล้ว มากันเลยวันนี้ก็ไม่ได้รวยอะไรมาก ก็แค่มาวิ่งแล้วก็ตบไก่ วิ่งแล้วตบไก่วิ่งแล้วก็ตบไก่ไก่ไปไก่มาไก่ก็ยิงเราพวกเราล้มไป เหมือนพวกเราเมาเดียดเลย ไม่ได้เมากาวนะเมาเดียด เมาเมาเมาเดียด หนึ่งสอง สาม สี่ สอง สี่หกเจ็ดแปดแปดเอออะไรวะ เอ้า เครื่องมันแหลกหน่อยอะ โอ้เครื่องแหลกอะ เครื่องแหลก ลืมโหลดแอปนี้มาเลยอะ พอดีเครื่องแหลกขออภัยนะ แม่หนูได้ถ่ายคลิปแล้ว โอ้หนูถ่ายคลิปในโทรศัพท์ได้แล้ว ถ่ายคลิปแล้วเล่นเกมเออท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมกำลังซ้ำเขา เอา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 เล่นกับใครไม่เล่น เอ้ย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  มันมีคนไหล มันมีคนไหล ไหลใคร อย่ามาร่อยพี่สิเจ๋อ เฮ้ยเจอ ซี จี จี ซี จี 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 เหรอ ซี จี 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 เหรอ ซี จี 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 ซี จี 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 ซี จี จี ไม่เล่นกับใครไม่เล่นกับพี่ ซี จี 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 โอ้ย ยิงพี่ดิ พอดี เล่นไม่ค่อยเก่งอ่ะเดี๋ยวไปมามาก็เล่นเก่งเอง เดี๋ยวแบบครั้งแรกเลยนะ
โอ้ยใครตัดผม
โอ้โหหนูถ่ายคลิปอยู่พอดีเลย หนูถ่ายคลิปในโทรศัพท์นี่แหละเล่นเกมอยู่แล้วไม่เชื่อ มีคนสอนพี่เขาสอนให้ มีพี่ ผู้ใหญ่แล้วล่ะ อยู่ไหนเลยครับ อยู่ไหนเลยครับอุ้ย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  แตกแตกไป แตก แตกอ้าว โอ้ เฮ้เด้อ ซีจีจีเฮ้ย ซีจีจีจี ไม่อยากจะมองค่าซีจีจีนะ แบบนี้ ซุ่มเนียนแม่น้องแต่ว่าหัวน้องไม่เนียนเฮ้ยมีคนกดไลค์
โอ้โหเยอะแยะ
ใครยิงอ่ะ
ตาม ตอนแรกจะจะไปกินก๋วยเตี๋ยวเห็นของส้มมันยังมืดๆอยู่ ก็เลยไปหาซื้อน้ำกิน เมื่อตอนเที่ยงไอ้เจมก็โทรหาไอ้น้องที่แกว่าน้องที่พิมพ์บอกว่าให้ดูพี่แก้วก่อนเดี๋ยวไงก็ หาข้าวหาปลาให้แกกินหน่อย แกบอกไม่เป็นไรไปไว้ที่หลัง ว่าพี่กินน้ำพี่นอนอย่างเดียวเลย
อืม
เออพี่กินน้ำนอนอย่างเดียวเลยเจี๊ยบหนาวเปิดพัดลมแต่หนาวอ่ะเป็นไข้ได้ไงฉันไม่เข้าใจ เป็นไข้อะไรได้ไงนั้นนะ เออมันทำให้กูแบบบอกเลยพี่ถึงผู้ชายผู้ชายทักมาทีกูหายไปสามชั่วโมงเลยนะตื่นมาทีจับโทรศัพท์เอาทักมาละอะไรอย่างเงี้ย
มาเลยครับมาเลย เหมือนเรา
เอ้ยตกลงตกลงว่า
อย่างแววแวว
เราพี่คนนั้นพี่นะคะพี่นะคะ
เสียงแววแววเสียงแววแวว
เออ
แล้วพี่ถึงบอกตรงเลยนะ เจ๊หนูเขาเป็นผู้ชายเหรอฉันว่าไม่ใช่เขาเป็นผู้ชายเป็นผู้ชาย sensitive มากพี่ก็เขาเป็นแม่ของ
เออ
เจี๊ยบ
เออ
จริงอย่างที่เราวิเคราะห์กันจริงๆ
อืม
ที่เห็นแล้วที่เราเห็นเขา
เออ
เออ
แล้วแล้วแล้วรู้จักได้ไงเหรอ
เอออร่อยอร่อยอร่อยอ่ะ
อ่า
ต้องอร่อยอ่ะถ้ามันจมอร่อยอ่ะ
แล้วแล้ว พี่ซื้อ
อืม
ทำไม ถึงจะโดนอร่อยนะพี่
ประมาณว่า
แต่ว่าพี่สุดเรียน
ไอซอยมีอะไรดีเนาะเนี่ยไปกันจังเลยวัดคนละ
อืม
ถามว่าไอ้ส้มผู้ชายเนี่ย
อืมพี่ไปสุดเรียนอยู่
อืม
นี่อาสุดเรียนของพี่
อืม
พี่ชนะ
เดี๋ยวแซ่บ อะไรแม่
โซ่ไอ้โซ่ไข่แดงอยู่ว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ไม่มีอะไรหรอก พี่
พี่เขาจะถ่ายคลิปแบบให้เห็นหน้าตัวเองเหรอ
อืม
มี่เขาบอกว่าไม่ให้ดูด้วย
ในแก๊งในแก๊งเจ๊ในแก๊งเจ๊
เออ
มีมีมีแต่สาวๆไม่ใช่เหรอมีแต่สาวๆเขาไปดักทาง
มาเลย
ไม่ถึงผู้ชายหรือเปล่า
อืม
เฮ้ย
มีแล้วก็เขาก็เป็นคนที่
เก็บกุดเกียน
นะเจ๊
อย่าไปเกียนเหมือนเคยเรียน
เดี๋ยว พี่
เออ
ที่ไหนรู้เปล่า
เก็บสองสวยสวย
ที่ไหน
บิ๊กเมาเทนฟรานซี
มาเลย
ว่าไปซีอะไรวะเนี่ย
ไปเถอะไปเลย
จริงอ่ะ
มาเลย
ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอีก
มาเลย ระเบิดเบเย้
เขาจ่ายให้อยู่แล้วแหละ
ไม่หรอก
พี่โอนเงินเลย
พี่สมัครเองเลย
อ๋อ
เขาเขาส่งลิงก์มาก็เลยถามว่าลิงก์เนี้ยมันเข้าร่วมกลุ่มหรือว่าอะไรเขาบอกว่า
เออได้ก่อนได้เสียหน้าท่านผู้ชม
อะไรประมาณนี้
เอากลุ่มกลุ่มนี้กลุ่มนี้
เออ ขอเต้นหน่อยแล้วนะ
นี่เราก็กูตื่นเลย มื่อเย็นเนี่ย
คือแบบ ก็ดูก็คือด้วยความที่แบบลูกไอ้น้องน้องมันมามามาเรียนไงก็เลย
อืม
มาเลย
ว่าเออรอดูประกายแก้วก็เห็นเห็นพี่นางไปวิ่งอ้าวก็นึกถึงประกายแก้วอยู่
มาเลย
ไม่มีโทรศัพท์
ไม่กลัวอะไรอยู่แล้ว
ไม่กูโดนแม่ กูโดนแม่ด่าใช่ไหม
ก็ไม่มีไม่มีเวลาจับโทรศัพท์เพราะว่าทำผมวิ่งผมให้ไอ้น้องมัน อืม
เรียนเขามานี่ งั้นหนูไม่ได้ถามเขาแน่นอน หนูจำได้แล้ววิธีการลงคลิปอะ จำได้แล้ว
เจล่าสุดก็ไป
เรื่อง เรื่องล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 งคลิปอะ
พี่เขาสอนให้ทีเดียวเป็นเลยเหรอ
ไปเลย หนูกลัวหนูลืมไปไปมาหนูจำได้เฉยอะ
อ๋อ
มาเลยยังไม่จบ มา
นี่เรียนหมด
ปัจจัยจะจบ จากไหนจะไป
น้องบอกว่า
ให้ยัง
แก้วแกไปไหนเนี่ย ไปไหนนอนตายอยู่ในห้อง
เอ้า
รอจะได้เสาร์วันเสาร์แล้วนะ
What the heck
ก็ดี
จ้างตน
เดือนหนึ่งได้หยุด
อย่าต่อยอ่ะ
ได้เดือนหน้าเริ่ม
หกวันเดือนหนึ่งได้แต่ต้องสี่วันก็เป็นหกวัน
ไปเลยไปเลยไปเลย
เอากินเร็วๆกันเดี๋ยวลูกค้าไม่มาจับผม
เก่าเก่าเหรอ
เขินแล้วเนี่ยคือ คือ
หัวแหลกไป
เขาคุยไม่เป็นเลย
เออ พี่จะลงมาที่มันน้อยสุดไงให้เขาสตาร์ทไปก่อนเลยจ้า
เพราะพี่บอกว่าเขาบอก
ที่ไหนอะ
เขาบอกว่าการว่าจะลงยี่สิบโลนี่ก็เลยบอกว่าขอนี่ขอลงห้าโลได้ไหมนะ
หัวร้อนเลยนะ อย่าให้เราหัวร้อน
อะไรเงี้ย เขาก็บอกว่าได้ครับ
อย่ามาหัวร้อนแก่ไหนอย่ามาหัวร้อน
แล้วมาราธอนนี่คือเท่าไหร่
จำไม่ได้อ่ะประมาณห้าสี่สองหรือสี่
อ๋อ
อันนี้ half marathon ถ้า mini half ก็สิบ
มี
มาเลย
แล้วของกูกับของพี่กระจอกสุดห้ากิโล
อ๋อ เข้าเส้นใจพร้อมกัน โอเคเดี๋ยวป้อนข้าวลูกตามเอาการตามสบาย
ป้านางเหรอ
อืม
ฮะ
ไม่ได้ใช่ไหม
ดูไงถ่ายคลิปอยู่
ฮะ
อ่ะอะไรหนูถ่ายคลิปอยู่ ถ่ายคลิปในเกมอ่ะจริงอ่ะ เนี่ยมีเวลาให้บอกเลย
ไม่แต่แอบเขินนะเขากล้าชวนอย่างเงี้ยถามว่าแบบว่าจะไปทำไมวะเขา
ตันตันอันนี้ห้ามลงนะเพราะเสียงแม่กับเสียงป้าแก้วคุยกันแบบเยอะแล้วอะ เข้าใจไหม
ช่างอะไรหนูก็ต้องลง
เออ
ไปเลย
ไอ้ พูดถึงไอ้ไอ้ไอ้น้องคนเมื่อกี้ก็ถ้าประกายแก้วมาเร็วกว่านี้ประกายแก้วจะเห็น
อืม
แม่บอกว่าไอ้ ไทยคือพี่ดูแล้วมีความคิดแบบฮะ
เที่ย
เออรุ่นใหม่แล้วอะแก
เออ
เป็นเด็กรุ่นใหม่มากเป็นเด็กสี่จุดศูนย์มากอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
เอาเร็วเร็วตั้น
เป็นเด็กยุคห้าจีแล้ว
ใช่
อืมอืม
จริงๆก็อืมก็หาใครถึงอะไรก็ นอนไม่ได้ไม่นอนไม่ บางทีก็เลยไปกินก๋วยเตี๋ยวเดินไปเจอพวกเอ้าหายแล้วไม่กินตอน
เพื่อนไปไหนเหรอเพื่อนรู้เหรอว่าเราถ่ายคลิปอะ
ก็เลยว่า
อย่าลงช่องเราเหรอเพื่อน
กินของเย็นอ่ะ
อ่า
ไม่บอกเลย
ทำไมไม่กินพวกมันก็เกรงใจอ่ะ แบบอะไรอย่างเงี้ย
ไตตั้นอร่อย
เราเหล่าอะ
ปากมัน ปากฉีกคือปากแห้งมากนอนว่า กินยาแล้วนอนกินยาแล้วนอนใช่ป่ะ
เอาเร็ว
ก็ตื่นกินน้ำน้อยอ่ะ
อืม
แต่ก็กินน้ำนะแต่ก็กินน้ำรู้สึกว่ากินน้ำน้อย
อืม
ปากแห้งมือแตก แต่ มามามึงมาเลยเดี๋ยวมึงเข้ามามึงมา
ขอจบ เพียงเท่านี้นะครับพอแล้ว
ไม่ใช่ที่นั่น
พอเมื่อยมือ
โดโด
อ่ะ ไม่ชอบบ้าง
มาเมื่อวานเด็กว่า